มึงดื้อนักนะคิวนะ มึงบอกไม่ฟังนะคิว คิวก้าวมาบอกมันดิ รถมันไม่ได้สภาพที่จะเดินทางไกลเลย แล้วมันอันตรายไว้ไหนคิว มึงดูสภาพรถก่อนคิวเอ้ยมันเดินทางไกลมันไม่ได้รถท่องเที่ยวคิว คิว พูดไม่รู้เรื่องเหรอคิวเหรอ
ถ้าไปไกลๆอย่างนี้มันต้องระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องแล้วก็มันไกลมาก
ไม่รักมึงแล้วคิวทำไมมึงดื้อนักอ่ะ
เจอ
ใครเขียนให้มึงนักหนาเนี่ย
อันนี้ไอ้ก้าวอันนี้พี่อันนี้น้าน้อย
โอ
ไอ้มุกมันไม่ยอมเขียน
้ ก็มันไม่ชอบ
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ยคิวมึงดึงแลตัวเองดีนะมึงรักแม่ปะเนี่ย
โอเค
ฮะ
ดูแลอยู่
มึง <laughs> กำลังกำลังบ่นเดี๋ยวไปออกทริป เดี๋ยวไปออกทริปแล้วมอไซค์ไปแม่กำลังจะบ่น
อ๋อนี่จะไปออกทริป
ใช่ครับ
ไปไหน
อย่างเงี้ยค่ะ
กี่คนคะเนี่ย
คนคนเดียวครับผม
ฮะ
เลยบ่นแม่เลยบ่น
แล้วสถานที่
อืมยังไม่ได้คิดเลยครับค่อยไปคิดหน้างาน
ไปเรื่อยๆเขาบอก
ใช่
โหแม่แบบใจนักเลงมาก
คิวจะไปดื้อ หยุดดื้อ
แล้วขอตังค์แม่ยัง
ไม่ support ไม่สนับสนุน ใช่คุณมีทำงานได้แค่ไหนคุณก็ไปถึงแค่นั้น
โอ้ ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ
บอก เนี่ยบอก
ใช่ครับ
ไม่
เออ
ไม่ได้กลัวสัตว์ไม่ได้กลัวคนนี่แหละ
บอก ใช่ใช่แล้วการเดินทาง
แล้วมอไซค์ด้วยระมัดระวัง
ใช่ บอกบอกไม่ค่อยนี่ไง
ไปกี่วันเนี่ย
อืมบอกไม่ได้ครับแล้วแต่
ไอ้หยา
<laughs> แล้วปีนี้ drop drop เรียนมหาลัยไว้แล้วแม่
น้องเรียนอยู่จันทร์นะคะ
ตอนจบมัธยมอยู่จันทร์แต่ว่าอ่ามหาลัยอ่ะพ่อกับแม่เขาบอกขอ drop ปีนึงแล้วบอกว่าเราให้แค่ปีเดียวนะ อ่าใช่แล้วตอนนั้นคุณก็ต้องมาทำหน้าที่นะเพราะว่าพ่อกับแม่ให้
กลับมา
ให้หนึ่งปีใช่
ใกล้ออกเดินทางแล้วนะครับ นี่ เราได้จัดของเสร็จแล้ว อันนี้เป็นรถเรานี่มีพวงมาลัย เอาเลิกเอาชัย กระเป๋าใส่ลังที่นอน เสื้อผ้าเต็นท์หมอน ปลั๊กฟงปลั๊กไฟเตรียมไปหมดข้าวของเครื่องใช้นะครับ หมวกกันน็อก ทุกอย่างเตรียมไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าการเดินทางครั้งนี้เราจะไม่รู้เลยนะว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนแล้วไปเมื่อไหร่แล้วไปเจออะไรบ้างเพราะว่าแผนของทริปนี้ก็คือไม่มีแผนนะครับถ้าอยากไปไหนก็ไปจะแวะตรงไหนก็แวะถ้าเราเหนื่อยเราก็พักเราหิวเราก็กินเราง่วงเราก็นอนแล้วเราก็ตื่นมาก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ผมออกเดินทางไม่ได้เพื่อที่ต้องการที่จะเอาชนะใคร หรือว่าให้ใครบอกว่าเก่งจังเลย ทำไมใช้ชีวิตคุ้มจัง ที่ผมออกเดินทางเพียงเพราะแค่ผมรู้สึกว่าถ้าผมโตขึ้นมากกว่านี้ มีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมาย ผมกลัว กลัวเหลือเกินว่าอาจจะไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวผมเองในตอนที่ยังเป็นเด็กต้องการอยากจะทำก็เป็นได้
ถึงสอยดาวแล้วนะตอนสามโมงสามโมงห้านาทีเดี๋ยวจอดพักรถแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวลุยต่อแต่ว่าไม่รู้เลยว่าจะไปนอนที่ไหนเดี๋ยวลองหาดูว่าที่ไหนกางเต็นท์ได้มั่งเดี๋ยวไปนอนเต็นท์วันนี้หาอะไรกินก่อนน่าจะได้ไปนอนที่อุทยานปางสีดานะอยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองสระแก้วมากเมื่อกี้ลอง search ดูแล้วตอนนี้ประมาณอยู่ห่างจากเราประมาณสองชั่วโมงไม่รู้เห็นไหมประมาณสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวน่าจะกางเต็นท์ได้นะไม่แน่ใจแต่ว่าคิดว่าได้ไปครับเลยกันต่อหนทางอีกประมาณร้อยกว่าโลนะใช้เวลาประมาณคิดว่าน่าจะสองชั่วโมงกว่าๆไปถึงนู่นก็น่าจะประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงนะครับน้ำตกปางสีดาหรืออุทยานปางสีดานะเดี๋ยวขอตัวขี่รถก่อนนะครับอากาศร้อนมากถึงตัวเมืองสระแก้วแล้วนะเดี๋ยวเราไปกันต่อแต่ก่อนอื่นต้องหาปั๊มเติมน้ำมันก่อนน้ำมันจะหมดละปวดหลังมาก และเติมน้ำมันครับเติมเผื่อไว้เลย เดี๋ยวไปหมดกลางทางแล้วจะลำบาก ตอนนี้ใกล้ถึง ปางสีดาแล้วนะประมาณครึ่งชั่วโมงอีกยี่สิบกว่าโล เหนื่อยมากปวดหลังมากตอนนี้ประมาณ ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบไม่รู้ว่าเขาปิดกี่โมงนะเดี๋ยวต้องรีบไปเพราะเดี๋ยว จะไม่ทัน เดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับ นะครับอันนี้ปางสีดาป่ะครับ เออข้างในเขาให้กางเต็นท์ไหมครับ ข้างในเขาให้กางเต็นท์ไหมครับ
กางได้อยู่ครับ
เข้าไปลึกไหมครับ
อ่าไปประมาณสี่ร้อยเมตร
สี่ร้อยเมตรใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วมีคนอยู่ข้างในไหมครับ
นี่ครับมีเจ้าหน้าที่แต่ต้องเก็บบัตรประชาชนเข้าไป
ได้ได้ครับ
พรุ่งนี้เช้าค่อยมาชำระค่าธรรมเนียม
ได้ครับ มืดมาก
มามากางเต็นท์ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ขอบัตรประชาชนอีกหนึ่งใบ
ได้ได้ครับ สักครู่นะครับ
โอเคเดี๋ยวมาติดต่อเอาคนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้กางได้ตรงไหนครับ มาถึงเวลาเนี่ยนะครับ หกโมงสี่สิบสามเพิ่งจะมาถึงแบบอยู่ที่อุทยานปางสีดา เหงามาก มีพี่เต็นท์ตรงนู้นแล้วก็ ตรงนู้นนะครับอยู่ประมาณสองสามกลุ่ม มากินข้าวนะครับแถว ข้างล่างนะ เดี๋ยวจะกลับขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยว น่าจะพักผ่อนแล้วเพราะว่าวันนี้เหนื่อยมากขี่รถ ร่วมๆเกือบ สองร้อยได้ละมั้งสองร้อยโล แล้วเราเพิ่งมาถึงตอนหกโมงครึ่ง ตอนนี้ หนึ่งหนึ่งทุ่มสิบหกนะ ดึกมากแล้วเออมันไม่ค่อยมีคนเลยประมาณมีแค่ประมาณสองสามกลุ่มเอง แล้วก็ นั่นแหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปรีวิวเป็นให้ดูว่าเป็นยังไงไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้พักผ่อนแล้วแหละเพราะว่าวันนี้เหนื่อยมากจริงๆ โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่า วันนี้เราไปทำอะไรที่ไหนกันบ้างนะ เริ่มแรกเลยแล้วก็ เริ่มต้นนะนะเดินทางจากจันทบุรีมายังสระแก้วที่อุทยานแห่งชาติปางสีดานะ ร่วมๆประมาณเกือบเกือบสองร้อยโลแล้วก็ มาถึงก็รีบกางเต็นท์ทำนู่นทำนี่แล้วก็ไปหาข้าวกินเดี๋ยวต้องวางแผนเรื่องเวลาให้ดีกว่านี้เพราะว่าถ้าอย่างนี้มันจะเหนื่อยเกินไปแล้วอากาศเย็นดีนะแล้วก็ เงียบๆดูสงบสงบดีเพราะพรุ่งนี้
จะไปไหน เออ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย เดี๋ยวว่าค่อยดูพรุ่งนี้ไปดูวันต่อวันนะ ทริปนี้จะเป็นแบบวันต่อวันเลย แบบว่าค่อยคิดวันนั้นเลยว่าจะไปไหน แล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อยากนอนไหนเดี๋ยวก็แวะนอนประมาณนั้น รถเยอะมาก แล้วก็วันนี้อากาศร้อนสุดๆ ร้อนมาก ต้องคอยกินน้ำบ่อยๆ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าดึกมากแล้ว แล้วเหนื่อย อยากจะได้พักผ่อนด้วย เช้าแล้วนะ เมื่อคืนหลับสบายมาก จริงๆ แรกๆร้อนหลังๆแบบเย็นมาก หลับสบายเลย ตื่นมาอีกทีก็เช้า อากาศเย็นมาก ที่แรกว่าจะนอนไม่ได้ เพราะว่าร้อน สักพักอยู่ไปอยู่มาหลับเฉยเลย เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไง
นี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากเอ่อจันทบุรีครับผม
อ๋อจันทร์เนี่ย
ใช่ครับพี่
มาจากระยองไง
มาจากระยองเหรอครับ
ระยองครับ
โอ้มาได้กี่วันแล้วครับพี่
มาเมื่อเมื่อวาน
เมื่อคุณลุงคุณป้านะ มาสองสามครอบครัวมาตั้งเต็นท์เลย ฝั่งทางโน้น บรรยากาศยามเช้ากับคุณลุงคุณป้าที่นัดกับเพื่อนๆมาเที่ยวด้วยกัน และนั่งกินกาแฟยามเช้า สุดแสนจะเรียบง่าย สบายและธรรมดา ทำให้คิดถึงผมในช่วงอายุเท่านี้ที่ต้องการจะทำในสิ่งที่โลดโผนและน่าตื่นเต้น ต่างจากคุณลุงคุณป้าที่แค่อยากจะหาที่เงียบๆและไม่ต้องคิดอะไร เพื่อที่จะได้พักผ่อนกับเพื่อนและนั่งคุยกันเท่านั้นเอง นี่นะเรามาถึงที่ที่เขาว่าเป็นเอ่อจุดที่มีผีเสื้อเยอะใช่ไหม เอ่ออยู่ที่อุทยานปางสีดานะ แต่ดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาผิดฤดูมันนะ ก็เลยไม่ค่อยมี แต่ก็พอเห็นเห็นนะ เห็นไหม ตัวสองตัว น้อยๆ นี่
โป่งผีเสื้อนะ เขาว่า ถ้าตอนที่มันเป็นเอ่อ ฤดูมันจะ เต็มตรงนี้หมดเลย เออนี่ไงนี่ไง เออผีเสื้อ ไม่รู้เห็นไหมนะ มีแค่ตัวสองตัว ซึ่งแต่เมื่อกี้ที่อ่านดูนะเหมือนว่าณจุดตรงนี้มันเป็น เอ่อตรงนี้มันเหมือนมีแร่ธาตุบางอย่างที่ผีเสื้อเอาไว้เอ่อผสมพันธุ์กันที่มันหาไม่ได้จากพืชทั่วไปเลย มันก็เลย เหมือนตรงนี้จะ มีผีเสื้ออยู่เยอะนะ ที่อ่านเมื่อตะกี้ตรงนี้ นี่ โป่งผีเสื้อคือแหล่งอาหารเสริมมีแร่ธาตุที่ผีเสื้อต้องการใช้พลังงานในการ บินผสมพันธุ์เสริมโครงสร้างซึ่งไม่สามารถทดแทน ได้จากพืช ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวก็คงต้องออกเดินทางต่อแต่ว่า จุดหมายที่เราจะไป อันต่อไปเป็นเหมือน จุดหมายที่ ในฝันของใครหลายๆคนแล้วก็ เป็นจุดหมายที่เป็นอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนนะ เออ เหมือนที่เขาบอกว่าบุญสัมพันธ์กันจริงๆเพราะว่าตกครับ <laughs> ฝนตกเลย เดิน เดินป่านะครับ